กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะติดบ้านครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะชวนทุกท่านมาพูดคุย และทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่ดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกับภาพพระสงฆ์ในชุดผ้าเหลืองที่ดูสงบเสงี่ยม แต่เคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือคุณสมบัติที่แท้จริงของพระสงฆ์ที่ดี ที่นอกเหนือไปจากการครองผ้าเหลือง วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้กันครับ และผมได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากพระอาจารย์ที่เคารพครับ ขอทักทายพระอาจารย์ก่อนครับ
เจริญพรโยม ผ้าเหลืองไม่ใช่แค่เครื่องนุ่งห่ม
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากครับท่านอาจารย์ คือพระสงฆ์ที่ดีไม่ใช่แค่ห่มผ้าเหลือง หลายคนอาจจะคิดว่าพอเห็นผ้าเหลืองก็คือพระสงฆ์แล้ว แต่จริงๆ แล้วแก่นแท้ของการเป็นพระสงฆ์น่าจะลึกซึ้งกว่านั้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
เจริญพรโยม ถูกต้องเลย ผ้าเหลืองที่เราเห็นนี้เป็นเพียงเครื่องนุ่งห่มภายนอก เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงเพศบรรพชิต แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นคือคุณธรรมและข้อวัตรปฏิบัติที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผืนผ้ากาสาวพัสตร์นี้ต่างหากโยม นั่นคือสิ่งที่ทำให้ท่านเป็นพระสงฆ์โดยสมบูรณ์
แก่นแท้ของพุทธศาสนา การปฏิบัติสำคัญกว่าพิธีกรรม น่าสนใจมากครับท่านอาจารย์ แสดงว่าการเป็นพระสงฆ์ที่ดีนี่ ไม่ใช่แค่ท่องจำบทสวดหรือทำพิธีกรรมเท่านั้น แต่คือการน้อมนำหลักธรรมมาปฏิบัติอย่างจริงจังใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่แล้วโยม อาตมามักจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าพุทธศาสนาไม่ใช่แค่พิธีกรรม หรือความเชื่อลมๆแล้งๆ แต่มันคือการปฏิบัติ คือการลงมือทำ หลักธรรมอย่างไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน หรืออริยสัจสี่ที่ว่าด้วยเรื่องของทุกข์และการดับทุกข์นี่แหละ คือแก่นแท้ที่พระสงฆ์ที่ดีต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือต้องน้อมนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่ท่องจำไว้ขึ้นใจเท่านั้นโยม
ในบทความที่เราเขียนมาก็พูดถึงคุณสมบัติสำคัญหลายอย่างเลยครับท่านอาจารย์ โดยเฉพาะเรื่องของวินัย และก็การเป็นแบบอย่างที่ดี อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้ให้เราเข้าใจมากขึ้นครับ
เรื่องวินัยนี่สำคัญมากโยม พระวินัย 227 ข้อ นี่คือเครื่องกำกับกายวาจาใจของพระสงฆ์เลยโยม ถ้าพระสงฆ์ไม่รักษาวินัยก็ยากที่จะได้รับความเคารพศรัทธาจากญาติโยม โยมลองคิดดูนะ ถ้าเราเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งประพฤติตนดีงาม สำรวมเรียบร้อย พูดจาไพเราะ มีเมตตาคอยช่วยเหลือสังคม หรือแม้แต่การทำกิจวัตรเล็กๆ น้อยๆ เช่น การทำความสะอาดวัดอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้คือการแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่บริสุทธิ์ และความตั้งใจในการปฏิบัติธรรมของท่าน ซึ่งจะส่งผลให้ญาติโยมเกิดความเลื่อมใสศรัทธา และอยากจะประพฤติตาม
แสดงว่าการเป็นแบบอย่างที่ดีนี่ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ ๆ ที่เห็นกันทั่วไป แต่รวมถึงพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่แล้วโยม เหมือนกับหยดน้ำที่ค่อยๆ รวมกันเป็นมหาสมุทร การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ดีงามของพระสงฆ์นี่แหละ ที่จะสะสมรวมกันเป็นภาพลักษณ์ที่น่าเคารพศรัทธา เป็นที่พึ่งทางใจให้กับญาติโยมได้
นอกจากวินัยแล้วก็การเป็นแบบอย่างที่ดีแล้ว ในบทความก็ยังพูดถึงเรื่องการศึกษา การปฏิบัติธรรม การเผยแพร่ศาสนา การมีเมตตา แล้วก็การไม่ยึดติดในลาภสักการะด้วยครับ ท่านอาจารย์คิดว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญอย่างไรบ้างครับ
สำคัญทุกข้อเลยโยม การศึกษาและปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้เกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาแล้วก็สามารถเผยแพร่พระศาสนาให้ผู้อื่นเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ การมีเมตตาและกรุณาก็คือมีจิตใจที่อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม และที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือการไม่ยึดติดในลาภสักการะโยม ถ้าพระสงฆ์ยังยึดติดในวัตถุสิ่งของยศถาบรรดาศักดิ์ก็ยากที่จะบรรลุธรรมได้จริง เพราะใจยังถูกกิเลสครอบงำอยู่ พระสงฆ์ที่ดีจึงควรใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พอเพียงมีจิตใจที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติ และเผยแพร่พระธรรมเท่านั้น
ฟังท่านอาจารย์แล้ว ผมรู้สึกเข้าใจและเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ว่าพระสงฆ์ที่ดีไม่ได้ดูแค่ผ้าเหลืองจริง ๆ แต่ต้องดูที่การประพฤติปฏิบัติทั้งกาย วาจา ใจ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพุทธศาสนิกชน สุดท้ายนี้ในฐานะพุทธศาสนิกชนอย่างพวกเรา เราจะมีส่วนร่วมในการส่งเสริม และสนับสนุนพระสงฆ์ที่ดีได้อย่างไรบ้างครับท่านอาจารย์
เป็นคำถามที่ดีมากโยม ในฐานะฆราวาสเราสามารถทำได้หลายอย่างเลย อย่างแรกคือเลือกทำบุญกับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ศึกษาให้แน่ใจว่าท่านเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมจริง ๆ การทำบุญของเราก็จะเป็นไปเพื่อการจรรโลงพระศาสนาอย่างแท้จริง ประการที่สองคือ ช่วยกันสอดส่องดูแล ถ้าเห็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมก็สามารถตักเตือนหรือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ เพื่อช่วยกันรักษาความบริสุทธิ์ของพระศาสนา และประการสุดท้ายคือ น้อมนำคำสอนของท่านมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นี่แหละคือการสนับสนุนพระพุทธศาสนาที่ดีที่สุด เพราะการที่คนเรามีศีลธรรม มีคุณธรรม ก็จะทำให้สังคมสงบสุขอย่างแท้จริง
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ ที่เมตตาให้ความรู้และข้อคิดดีๆ ในวันนี้ครับ
เจริญพรโยม
และนี่คือทั้งหมดสำหรับรายการธรรมะติดบ้านในวันนี้ครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น เกี่ยวกับพระสงฆ์ที่ดี และบทบาทสำคัญของท่านในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมนะครับสำหรับวันนี้ผมและพระอาจารย์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ